อ่ะ ด้วยความที่ว่านะ ครูอัดคลิปค่อยๆพูดไปประมาณห้าคลิป เราถึงจะแบ่งปันเสร็จ นะคะ รู้ไหมว่าความรู้ที่เราแบ่งปันเนี่ยนะคะ อ่ะมันเป็นความรู้อ่ะ ที่แพงมากทุกคนนะ ใครได้ถ้าอยากเรียนความรู้เต็มนะ อ่ะให้ไปเรียนกับครูลุงในเพจนะสำหรับใครนะคะที่มาเห็นที่มาดูที่มาส่องที่มาเจอค่ะ กดไลค์กดแชร์หรือส่องส่องอยู่เมนบอจะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ อ่ะครูนิดรักทุกคนค่ะนะคะ แล้วก็ลูกค้าครูทุกคนนะที่อุดหนุนขนมฝักบัวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ รักทุกคนด้วยค่ะนะคะหรือขนมสังขยาขายขนมปังขายเฉาก๊วยนะคะก็อุดหนุนกันมานะ ตลอดเลยเนาะเออก็ขอขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณจากหัวใจ ด้วยจ้านะคะก็แล้วอยากจะบอกสิ่งหนึ่งนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ทุกคนมาอุดหนุนเราง่ายๆเป็นเพราะความตั้งใจความขยันของครูด้วยนะเป็นเพราะครูสวดคาถาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูคาถาพระมหาจักรพรรดิเนาะ สิ่งหนึ่งที่ครูยังทำไม่สำเร็จนะคะคือการที่อยากเก็บเงินนะคะ เอาไว้นะพิมพ์สมุดธรรมะแต่ว่าชีวิตครูยังไม่ดีขึ้นเนาะครูตั้งจิตตั้งใจใหม่ว่าจะตั้งใจสวดมนต์ ในช่องอัศจรรย์บำเพ็ญด้วยนะวันหยุดก็จะสวดมนต์ที่เราเอาสมุดธรรมะมานี่ค่ะ แล้วก็จะแบ่งปันความรู้เนี่ย ลงช่อง YouTube จริงๆอ่ะไม่อยากแบ่งปันหรอกนะมันเป็นลิขสิทธิ์บุคคลเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าเราก็เลยกลายเป็นว่า เราจะแบ่งปัน ความรู้คอร์สออนไลน์อย่างเดียวแล้วกันเนาะแต่สวดมนต์นั้นจะหากลุ่มลับดีกว่านะ เอาแบบ ทำเป็นกลุ่ม ในกลุ่มลับไว้แล้วสมมติว่าใครอ่ะ ที่มาบูชาเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็ค่อยเข้ากลุ่มไปสวดมนต์ด้วยกันแบบนี้ดีกว่าเนาะเออเพราะว่า มัน เราก็อยากจะสวดแบ่งปันลงช่อง YouTube เลยนะ เพราะว่าเราอ่ะ หนึ่งล่ะ เราอยากช่วยคน ให้ได้เยอะมากกว่าหนึ่งล้านเราตั้งเป้าไว้เนาะแล้วก็ อ่า อยากดังด้านดีเพื่อช่วยเหลือคนอยากมีคนมาดูช่อง YouTube มากกว่าหนึ่งล้านคนอยากมีรายได้จากช่อง YouTube เพื่อมี passive income เราก็เลยต้องทำ ในด้านดีช่องของเรานี่นะ เราปฏิญาณตนกับตัวเองว่าช่องของเรากับตัวเราล่ะเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อไปในด้านดีแล้วพาคนที่มาเจอเนี่ยทำแต่ความดีนะคะเพราะเรามีสัจจะที่จะร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ช่วยหลวงพ่อที่วัดบัวขวัญเราก็อยากทำให้ได้ทำให้สำเร็จด้วยค่ะ